สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกแพนโดเรียนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรนะคะ จำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งมา จับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาแบบนี้ นะ เอาเส้นที่หนึ่งนะคะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายนี่ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายค่ะ แบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนะคะ นี่นะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ ได้แบบนี้ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้นค่ะ พาดข้ามสี่เส้น จะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมาค่ะเราจะเอาเส้นนี้ค่ะจากพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมานะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะนี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมานะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่มาแบบนี้ นี่ค่ะเราก็ดึงค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นี่นะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดไปค่ะนี่ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังนะคะแบบนี้หนึ่งครั้งตัดมุมนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็สอดเข้าไป แบบนี้ นี่ค่ะ พับตัดมุมมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะสอดเข้าไป แบบนี้ นี่ค่ะเส้นสุดท้ายนะคะเส้นสุดท้ายนะพับมาด้านหลัง พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไปด้านในนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้แล้วนะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะนี่ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ สอดไปเลยแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรนะคะ จำนวนแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะ เราก็เอามาสอดนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย สอดเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องเหลือปลายไว้นะ สอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ พับมาด้านนี้ บิดมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดลงมาในรูถัดมานี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดมาแบบนี้นะ นะคะ ดึงลงมา นี่ค่ะ จับพับมาค่ะ บิดมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จับตะแคงด้านนี้ เปิดเส้นนี้ออกนะ เราจะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะคะ มาสอดในรูนี้ เราจะจับเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ พับมาแบบนี้นะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกลวยแบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ แล้วดึงลงมาแบบนี้นะคะ นี่นะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับลงมาค่ะ บิดเป็นกลวยแบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไปค่ะ นะคะเส้นสุดท้ายนะสอดทะลุมาด้านนี้นะคะแล้วก็ สอดมาด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สอดหน้าเส้นนี้ แล้วทะลุลงมาด้านล่างค่ะแบบนี้ นะ เราได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับนะคะพับสอดกลับขึ้นไป แบบนี้ค่ะ พับนะคะสอดกลับขึ้นไปด้านบนทุกเส้นเลย นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะจับริบบิ้นมาด้านนี้ พับมาด้านนี้นะแล้วก็พับลงมานะคะ นี่ค่ะแล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะแล้วก็จะได้กลีบแบบนี้ พับมา พับลงมาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ กลีบไหนที่ไม่สวยเราก็ทำให้มันสวยงามนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกแพนโดเรียของเรานะคะ สวยๆง่ายๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ